ยเอาไปแล้วโอ้ย ขวดเหล้า ไก่แกว่งชิงช้าอยู่ด้านบนครับจึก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 เอาละครับตอนนี้หัวหน้าแก๊งเดินไปนู่นครับ เหล่านกยุงก็เดินตามมาเฮดลุยน้ำมาแล้วครับเพื่อนๆเร็วต้องหนีแล้วโอ้โหดูว่าเจ้าเปามันไปแล้วอะเร็วเร็วเร็ววิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว โอเคโอเคอ่ะ ระวังอย่าใกล้มันมากนะ โอ้โหมันจิกเข้าไปเลยอ่ะเพื่อนๆเงียบเข้าไปเลยครับเอาไปเอาไปเอาไปเอาอีก อย่าไปใกล้มันมากนะอย่าไปใกล้มันมากนะหนึ่งสองสามเงียบเฮ้ยหล่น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 เอาไปเอาไปเอาไป เงียบโอ้โหดูดิโอ้โหพอมันได้แล้วมันวิ่งครับวิ่ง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 โอ้โหเลย เงียบ มันพอหัวออกมาได้นี่นะ โอ้ยดูดิเยอะมากเลยเพื่อนๆอ้าวเอาเลย ชุบเอาหล่นหล่นหล่นแล้ว มันจิกเข้าไปเองเลยอะเงียบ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  ที่นี่นะแบบนกยุงจะเยอะมากแต่ว่าจริงๆแล้วยังมีสัตว์อย่างอื่นอีกนะครับเดี๋ยวเราพาไปดู เล่นเฮียตามมาแล้วเฮ้ยทางนี้ทางนี้วิ่งไปหามาทำไมเล่ามาทางนี้เร็ว เร็ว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 วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว เฮ้ย ไปไปไปเราหนีไปต่อครับเป็นการเดินสวนสนามครับตัดตะละละตัดชึงตัดชึงตัดชึงตะละละตัดชึงตัดชึงตัดชึงตะละละตัดชึงตัดชึงตัดชึง เดินสวนสนามเดินสวนสนาม ทหารหยุด มันหยุดแล้วมันหยุดแล้วมันหยุดแล้ว แล้วครับเพื่อนๆ กระสือไซเรนเฮดตามมาจากฝั่งนี้โอ้โหเจ้าเปาไปนู่นแล้วรอพ่อด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยรอพ่อก่อนฮึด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 โอ้โหทหารนี่ก็เดินเร็วเหลือเกินโอ้โหมีการตะเบะอีกแล้วครับตะเบะ เอาเลยเอาเลยใกล้ๆเลย โอ้ เอาครับผักบุ้งเรามีเยอะครับเพื่อนๆ โอ้โหแล้วมากันอีกแล้วเจ้าเปา โอ้โหเยอะมากเลยอะ เงียบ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  โอ้ย เงียบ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  เอาไปเลย หุยยอ เอาอีกครับเอาอีกครับโหมันมากันเยอะมันมากันเยอะ ชัว โอ้นี่จะเป็นควางดาวนะเพื่อนๆเห็นไหม เฮ้ยน่ารักอ่ะ โอ้โหตัวนั้นเขายาวมาก โอ้ มาแล้วงำ อร่อยไหมเจ้ากวางจะให้ตัวเล็กใช่ไหม ทันไหมทันไหมตัวเล็กตัวเล็ก ไม่ทัน มันก็มานั่งล้อมเจ้าเปาเต็มไปหมดนะเจ้าเปาถูกลุมแล้วอันนี้เจ้าเปา เอาฉีกๆนะฉีกๆให้มันกินครับนี่เพื่อนๆเจ้าเปาถูกกระต่ายลุมไปแล้วครับ โอ้ น่ารัก โอ้โหโอ้ยดูมันกินจากมือเจ้าเปาเลยอะ เงียบเงียบ <laughs> มันขึ้นมาบนตัวเจ้าเปาแล้วครับ เจ้าเปาถูกลุมแล้ว จึงตัดจึงตัดจึงตัด ไปเลย กระต่ายน้อยมากินกันเลยนะ เอาแล้วโดนลุมอีกแล้วครับเจ้าเปาถูกลุมอีกแล้ว เฮ้ยมันขึ้นไปบนตัวเจ้าเปาแล้วครับ เฮ้ยทำไงอะ โรยไปเลย เอาเปียกเปียกโอ้โหโอ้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 ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ ดูหน้าเจ้าเปาครับ หน้าคนให้อาหารปลาคาร์ฟ โอ้แล้วมันดูดแรงมากเลยอ่ะเพื่อนๆดูดิ ดูดแบบปั๊บปั๊บปั๊บแล้วดูน้ำที่มันกระเด็นขึ้นมานะแล้วดูหน้าเจ้าเปา หมดยังหมดยัง โอ้ยโอ้ยมันขึ้นมาใหญ่แล้วเอาไปแล้วเฮ้ย ขวดเหล้า โอ้โน หรือว่าอยากเตี้ยครับ สูงเลยนะ เย้ สูงแล้วเอาลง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 โอ้สูงแล้ว เอียดต่อปูนปูนจึกจัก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 ปูนปูนจึกจัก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 ว้าวเฮ้ยแย่แล้วเจ้าเปา เฮ้ย สกิบิดี้ครับอยู่ข้างหลังครับอุ้ย ไปเร็วไปเร็ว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 เราต้องไปเร็วแล้วโอ้มันลอยไปลอยมาแล้วครับโอ้ โหตอนนี้รถไฟเราแรงมากครับ นั่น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  เป่าไปแล้ว เฮ้ยเจ้าเปา นั่นไงข้างบนน่ะมีไซเรนเฮดตัวใหญ่หนีก่อนเร็ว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 เราหนีเข้าไปในบ้านครับไปไปไปเจ้าเปาเข้าไปเร็ว เฮ้ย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  โอเคครับตอนนี้ อันนี้ก็เป็นช้างอีกหนึ่งตัวครับ ช้างตัวสีแดง ดูดิ โอ้โหเพลินเลย ชีที่นี่เขายืดเลยอะ เฮ้ยเปา นี่มันคือหางอะไรเนี่ย ไซเรนเฮดลุยน้ำมาแล้วครับเพื่อนๆจะใช้เวลาประมาณ3 วันนะครับถึงจะไปถึงคาเฟ่ได้ <laughs> ตอนนี้วันนี้เราก็จะเป็นการคลานไปเข้าสู่คาเฟ่ครั้งแรกครับของเจ้าเปาครับ ที่เนี่ยนะ กระสือมาทางนู้นเร็ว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 มันตามมาแล้วมันตามมาแล้วไปไปไปหนีหนีหนี เฮ้ย หนีเข้าไปในซุ้มแล้วเพื่อนเพื่อนเพื่อน ดูปลาที่นี่นะไกลๆเลย ว้าว โอเคดู หูยปลาเยอะมากเลยอะ
ที่นี่น่าจะปลาเยอะกว่าปลาที่อื่นอีกนะ
ใช่ที่นี่เนี่ยน่าจะปลาเยอะมากครับดูดิ โหมากันเป็นฝูงฮะ เฮดลุยน้ำมาแล้วครับเพื่อนๆเร็วต้องหนีแล้วโอ้โหดูว่าเจ้าเปามันหนีไปแล้วอะ ไปไปไปหนีไปหาเจ้าเปากันครับ ไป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 ไหนแล้ว ไม่รอพ่อเลย ดูชีสยืดเลยอะ โอ้โหชีสที่นี่เขายืดเลยอะ เฮ้ยเปา นี่มันคือหางอะไรเนี่ย เฮ้ยในกระเป๋าเจ้าเปา มีตัวอะไร
ก็ตุ๊กแกผี
นี่ตุ๊กแกผีเพื่อนมายังไงเนี่ย
แกพิษ
ดูตามันดิโอ้โห ตามันหายไปข้างนึงแล้ว
ไม่ยืดหยุดเลย